เห็น
งานเข้าอีกแล้ว นี่นัดเดียวจอด พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เทพเจ้าสายฟ้า เดี๋ยวซัดหน้าหงายเลย
400
โดดไหนก็โดด ลงไปก็ตายดีสู้เขาไม่ได้เล่นไม่เป็น
โอ้ยไงป่า
โอ้ยเหรียญโคตรเยอะเลย
ป่าดูด้านบนเห็นมีกี่อัน
500แล้วลิสตายเหรออะไรอ่ะ
ไป
ไหนอ่ะ
ป่ามีปืนแล้วไงป่าไปก่อน
เออ
มีปืนชาร์จ
ฮะ
มันมีลูกซอง
มันอยู่ไหนอ่ะ จะไปไหน ฮะจะไปไหน
ป่าไม่เหลือกี่เหรียญ
500ก็บอกอยู่500
ป่าเห็นไอ้ตรงรูปตะกร้าไหม
เฮ้ยคนว่ะ
รถเข็นไหม
เออสองเลยสองเลย
ป่าเห็นรูปรถเข็น
รูปตะกร้า
อืม ในแผนที่อ่ะ ป่าวิ่งไปตรงนั้นแล้วก็เข้า แล้วก็อันแรก400อ่ะ
อุ้ย อุ้ยไหนวะ อีกตัวอยู่ไหนวะ
ด้านหลังอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านหลัง รีบไปตรงรถเข็นกันดิ
หืม
ไปรีบตรงรถเข็นก่อน ในนั่นน่ะ
ไหนอะ
ตรงนั้น หาทางเข้า
ไหนวะ
ไปนู่น ไปเข้าป่าเลยทางเข้า
เห็นคนนะดิมึงใจเย็นดิ มึงไม่เห็นคนเหรอ หรือมึงไม่เห็นคนจริงๆเหรอ ให้ฆ่าคนก่อนไม่ได้ไง เพราะไม่ระวังไงถึงได้ตายอะลิศ กดอันไหน
เข้าไปแล้วกดอันแรกเลย
ฟื้นยัง โอ้โหจะให้เดินไม่ดูคนเลยตาย ขนาดเล่นไม่เป็นนะนี่ แต่ปืนอันนั้นไม่ดีเลยว่ะไม่แรงเลย ปืนอีกอันนึง เอ้ย AK อยู่ไหนวะ อยากได้ AK เฮ้ยเหมือนจะเจอ AK อ้าวไม่มี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครยิงกูวะ บังอาจ ตายซะ ฮะ มันเป็นยังไง เดี๋ยวมึงเจอคนเหรอ เดี๋ยวถามว่าเจอคนเหรอ
แล้วก็ยิงตามไปแล้ว
ถามอะไรไม่อยากจะพูดบ้าป่ะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเจออีกแล้ว ล้มล้ม ไม่รู้มีกี่ตัว มันใช้ระเบิดฟันว่ะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าวะ ที่เข้าไปดูดิ ทำไมมีระเบิดฟันอยู่ข้างใน
มันเป็น อะไรนะ
โหไอวอลเพียบเลยใช่ป่ะเนี่ย เฮ้ยนั่นไง เจอแล้ว เรียบร้อยเฮ้ย ไหนตัววะ
หลังหนึ่ง
ไหนตัววะ
แตก
มาข้างหลังเหรอ
อืม
เป็นไม่เป็นก็ได้8แล้วเว้ย
ไปกี่คิว
8โอ้โหไม่มี AK เลยว่ะ เฮ้ยเจออีกแล้ว โอ้ยลิจะแย่งดี ไม่หาเองวะ ยามฉุกเฉินค่อยช่วยดี ตอนยามฉุกเฉินไม่อยากจะมาช่วยหรอก
รีบเก็บของรีบเข้าวง
ไม่มีอะไรไม่มี AK เลยวะเฮ้ยโอ้ยงานเข้าอีกแล้ว นี่นัดเดียวจอด นัดเดียวจอด
เข้าหัว
เออ <laughs> มี
ไม่มีเอเค
ไม่ AK M4A1 ก็ยังดีว่ะ เราอยู่ที่โล่งเกินไปนี่ไปเถอะ
วงเดือด
เจอจุดสีฟ้าอีกแล้วว่ะ
ไหน
นู่นน่ะ ตรงต้นมะพร้าวตรงเครื่องบินน่ะ
เดี๋ยวไปก่อนดูเผื่อเจอเค
หืม
เผื่อเจอเค
เปิดมามันเจอแต่ระเบิดสองครั้งนั่นน่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ลิฟมึงยิงเหรอ
ไม่ยิบเป็นถังสีฟ้า
ลิฟมึงจะเปิดปะเนี่ยหรือใครเปิดก็ได้
Heading to supply point.
ไปเฮ้ยระวังโหเดินไม่ดูคนอีกแล้ว ลิฟทำไมไม่มองคนนะอยู่ข้างหน้าตัวเองแท้ๆเลย
หมายรีบไปก่อน3
ฮะ
รีบไปก่อน3 นาที
ไปไหนเฮ้ยนั่นไง ลิฟอยู่ข้างหน้ามึงอ้อมไปเลยนั่นแหละ วิ่งไปอีกตัวหนึ่ง
กูไม่มี แต่ อย่างเยอะ
โอ้โคตรเยอะเลย
แตก โอ้ป่านู้น3 ตัว
ฮะ
นู้น3 ตัว
เออเห็นแล้ว
แตก
แตก
อีกตัวเดียวเราก็ชนะแล้ว
หืม บางทีอาจจะไม่ชนะก็ได้
ป่าต้องวิ่งหาอีกตัวหนึ่ง
มีคนดูอยู่4วะ <laughs> เฮ้ยนี่ไง
แต่เราชนะที่หนึ่ง
อาฮ่าได้แต่9ตัว ขนาดเล่นไม่ค่อยเป็นนะเนี่ย
โอ้ได้13ตัวเลย
<laughs> ฮะ
ได้13ตัว
ปลาได้กี่ตัว ยังไม่ได้ออกเลย
โคตรเยอะ
โอ้ยขนาดเล่นไม่ได้เล่นมา2 ปีนะเนี่ยเมื่อวานเล่นไอคลิป ที่ถ่ายลงไปเพิ่งจะเล่นครั้งแรกในรอบ2 ปี นักเอ้ยอะไรอ่ะนินจาคนหนึ่งได้ฉายานินจาคนหนึ่งได้ฉายานักมวยปั้ม กดไลค์ให้ด้วยครับ ว่ามึงออกไปแล้วแน่ๆเลย โอเค พอละฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม